ดินแดนแห่งอารยธรรมอันเก่าแก่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ มีธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ด้วยพื้นป่า พันไม้ โถงถ้ำน้ำตก และเต็มไปด้วยประเพณีวัฒนธรรมของผู้คนหลากเชื้อชาติที่อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างเอื้ออารี ทั้งไทย พม่า มอญ และกะเหรี่ยงปากยอ ด้วยความหลากหลายของพื้นที่และเรื่องราวที่สั่งสมอยู่ในจังหวัดชายแดนตะวันตกแห่งนี้ จึงเป็นจุดหมายปลายทางที่เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวทุกสไตล์ ทุกวัย และทุกฤดูกาล กาญจนบุรี จากถนนเพชรเกษมหรือถนนบรมราชชนนี ผ่านนครชัยศรี นครปฐม บ้านโป่ง ท่ามะกา ท่าม่วง รวมระยะทาง 129 กิโลเมตร คุณก็จะพบกับจังหวัดกาญจนบุรี นอกจากนี้ยังสามารถเดินทางโดยรถโดยสารปรับอากาศ และการเดินทางโดยรถไฟ นับเป็นเสน่ห์ของการเดินทางอีกรูปแบบหนึ่งถ้าหากจะท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆที่น่าสนใจของจังหวัดกาญจนบุรี สามารถเริ่มต้นได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ได้ตั้งแต่เดินทางไปถึง โดยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจทางประวัติศาสตร์ และสวยงามต่างๆ ดังต่อไปนี้ สุสานทหารสัมพันธมิตรดอนรัก สุสานของเชลยศึกสัมพันธมิตรที่เสียชีวิตในระหว่างการสร้างทางรถไฟสายมรณะ บริเวณนี้จึงเต็มไปด้วยความเงียบสงบ ชวนให้รำลึกถึงเหตุการณ์การสู้รบและผลลัพธ์ที่ตามมา สุสานทหารสัมพันธมิตรช่องไก่ สุสานนี้ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแควน้อย สถานที่แห่งนี้เคยเป็นที่ตั้งของค่ายเชลยศึกขนาดใหญ่ บริเวณสุสานสงบและสวยงาม มีขนาดเล็กกว่าสุสานดอนรัก ช่องเขาขาดพิพิธภัณฑสถานแห่งความทรงจำ เป็นสถานที่จัดแสดงและรวบรวมข้อมูลภาพถ่าย ข้าวของเครื่องใช้ระหว่างการสร้างทางรถไฟสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ภายในมีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติไปยังช่องเขาขาดได้อีกด้วย พิพิธภัณฑ์สงครามอักษะและเชลยศึก หรือพิพิธภัณฑ์สงครามวัดใต้ ตั้งอยู่ในวัดชัยชุมพลชนะสงครามวัดใต้ ตัวอาคารสร้างเป็นกระท่อมไม้ไผ่เลียนแบบค่ายเชลยศึก สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บรวบรวมภาพถ่าย ภาพเขียน และบทความที่แสดงถึงความเป็นอยู่ของเชลยศึก ตลอดจนเครื่องมือเครื่องใช้ อาวุธปืน และลูกระเบิดในสมัยนั้นเพื่อสะท้อนให้เห็นบทเรียนอันน่าสะพรึงกลัวของสงคราม สะพานข้ามแม่น้ำแคว สถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญยิ่งแห่งหนึ่ง สร้างขึ้นสมัยสงครามโลกครั้งที่2โดยกองทัพญี่ปุ่น การสร้างสะพานและทางรถไฟสายนี้เต็มไปด้วยความยากลำบาก ความทารุณของสงครามและโรคภัย ตลอดจนการขาดแคลนอาหาร ทำให้เชลยศึกจำนวนหมื่นคนต้องเสียชีวิตลง ทางรถไฟสายมรณะเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ที่ผ่านไปยังประเทศพม่า และทางรถไฟสายนี้เป็นน้ำพักน้ำแรงของทหารเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรที่กองทัพญี่ปุ่นเกณฑ์มา ถือเป็นอนุสรณ์ให้รำลึกถึงเหตุการณ์สงครามในครั้งนั้น ทางรถไฟสายนี้เริ่มต้นจากสถานีหนองประดุก อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ผ่านจังหวัดกาญจนบุรี ข้ามแม่น้ำแควใหญ่ไปทางทิศตะวันตก จนถึงด่านเจดีย์3องค์ เพื่อให้ถึงปลายทางที่เมืองตันบูซายัต ประเทศพม่า รวมระยะทางในเขตประเทศไทย 300 กิโลเมตร อุทยานประวัติศาสตร์สงครามเก้าทัพ เป็นสถานที่รวบรวมเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สงครามเก้าทัพ ซึ่งเป็นสงครามครั้งสำคัญ และยิ่งใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เพื่อป้องกันการรุกรานของพระเจ้าประดุงกษัตริย์พม่า สถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวร ภาพยนตร์ประวัติศาสตร์ที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวไทยทั้งมวล ชมความสวยงามอลังการของฉากต่างๆ จากในภาพยนตร์ที่ท่านได้สัมผัสจริง อาทิวัดมหาเถรคันช่อง ห้องเก็บพระแสงปืนต้น อาณาจักรหงสาวดี สีหศาสนบัลลังก์ คุกใต้ดิน พระที่นั่งสรรเพชรปราสาท ห้องพระโลงหงสาวดี นอกจากนี้นักท่องเที่ยวยังสามารถร่วมกิจกรรมสนุกต่างๆ เช่นการแต่งกายชุดประวัติศาสตร์ ขี่ม้า ขี่ช้าง นั่งเกวียน อุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์ หรือที่นิยมเรียกกันว่าปราสาทเมืองสิงห์ เป็นโบราณสถานที่มีศิลปะการก่อสร้างอยู่ในยุคลพบุรีตอนปลาย โดยได้รับอิทธิพลทางศาสนาและวัฒนธรรมจากกัมพูชา ตัวปราสาทล้อมด้วยกำแพงหินศิลาแดง คูน้ำและแนวคันดิน รูปแบบสถาปัตยกรรมและประติมากรรม สร้างตามลักษณะขอมแบบบายน วัดป่าหลวงตาบัวญาณสัมปันโน นอกจากเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมแล้ว ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการอนุรักษ์เสือในจังหวัดกาญจนบุรี นักท่องเที่ยวจะพบเห็นการอยู่ร่วมกันของสัตว์ป่านานาชนิดโดยสันติ และเป็นเพื่อนที่ดีต่อพระและผู้คนทั่วไป ถ้ำกระแส ถ้ำนี้เป็นถ้ำที่เคยเป็นที่พักของเชลยศึกเมื่อครั้งสร้างเส้นทางรถไฟสายมรณะจากไทยไปพม่า ตัวถ้ำติดกับเส้นทางรถไฟสายกาญจนบุรีน้ำตก ภายในถ้ำมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ มองจากปากถ้ำมาที่บริเวณทางรถไฟจะเห็นแม่น้ำแควน้อยเบื้องล่าง น้ำตกไซโยกน้อย เดิมเรียกน้ำตกเขาพัง อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติไซโยก เป็นน้ำตกที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี บริเวณน้ำตกมีสภาพธรรมชาติที่สวยงามร่มรื่น อุทยานแห่งชาติไซโยก เป็นพื้นที่แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีค้างคาวที่เล็กที่สุดในโลก คือค้างคาวกิตติและปูราชินี ปูน้ำจืดชนิดใหม่ของโลก พุน้ำร้อนหินดาด เดิมเรียกว่าน้ำพุร้อนกุยมั่ง พุน้ำร้อนแห่งนี้เป็นบ่อน้ำร้อนธรรมชาติริมลำธาร อุณหภูมิประมาณ 45-55 องศาเซลเซียส เชื่อว่าน้ำแร่จากบ่อน้ำร้อนแห่งนี้มีสรรพคุณในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บหลายอย่าง เช่นโรคเหน็บชา ไขข้ออักเสบ นักท่องเที่ยวสามารถลงอาบน้ำในบ่อได้ และยังมีลำธารน้ำเย็นไหลอยู่ด้านล่างบ่อน้ำร้อน อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายจุด สำหรับจุดชมวิวทิวทัศน์มี2แห่ง คือดอยต่องปะแล ต้องจอดรถและเดินขึ้นเขาไปประมาณ 300 เมตร เป็นจุดชมวิวที่สวยงาม มองเห็นน้ำตกจ๊อกกระดิ่นอยู่ไม่ไกล ส่วนเนินกูดดอย สามารถนำรถขึ้นไปจอดได้ เป็นจุดชมวิวทิวเขาซับซ้อนสุดสายตา เที่ยวชมวิถีชีวิตประเพณีเก่าแก่แบบดั้งเดิมของชาวมอญในอำเภอสังขละบุรี ซึ่งที่นี่มีชาวมอญตั้งบ้านเรือนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ทั้งยังมีศูนย์รวมจิตใจของประชาชนชาวไทย ชาวมอญ ชาวกะเหรี่ยงและพม่า อย่างวัดวังวิเวการาม หรือวัดหลวงพ่ออุตตมะ สะพานมอญเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสะพานอุตมานุสรณ์เป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย สร้างเพื่อให้ประชาชนฝั่งตัวอำเภอสังขละบุรีและฝั่งหมู่บ้านชาวมอญเดินทางข้ามสัญจรไปมา บริเวณสะพานแห่งนี้เป็นจุดชมวิวทะเลสาบเขื่อนวชิราลงกรณ์ที่สวยงาม และพลาดไม่ได้ที่จะแวะด่านเจดีย์3องค์ ซึ่งเป็นที่สักการะของคนไทยทั่วไป ก่อนเดินทางออกจากเขตแดนไทยเข้าสู่เขตแดนพม่า เมืองบาดาล เมืองที่บอกความหมายแห่งชีวิต และเรื่องราวเล่าขานตำนานเมืองสังขละบุรีที่เลือนหาย อยู่ใต้ผิวน้ำชั่วนิรันดร์ราวเมืองบาดาล ในอดีตเป็นวัดวังวิเวการามเดิม ที่หลวงพ่ออุตตมะและชาวบ้าน อพยพชาวกะเหรี่ยงและมอญได้ร่วมกันสร้างขึ้น เมื่อปี 2496 ในบริเวณที่เรียกว่าสามประสบซึ่งเป็นจุดที่แม่น้ำสามสาย คือแม่น้ำซองกาเลีย แม่น้ำบีคลี่ และแม่น้ำรันตี ไหลมาบรรจบกัน ต่อมาในปี 2527 มีการก่อสร้างเขื่อนเขาแหลม ทำให้น้ำเข้าท่วมอำเภอสังขละบุรีเก่า รวมทั้งวัดนี้ด้วย จึงได้ย้ายวัดมาอยู่บนเนินเขา ส่วนวัดเดิมได้จมอยู่ใต้น้ำมานานนับ10 ปี อุทยานแห่งชาติเอราวัณ เดิมชื่ออุทยานแห่งชาติเขาสลอบ ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นอุทยานแห่งชาติเอราวัณ เนื่องจากชั้นสูงสุดของน้ำตกเป็นธรรมชาติที่มีลักษณะคล้ายหัวช้างเอราวัณ มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ได้แก่น้ำตกเอราวัณ เป็นน้ำตกที่ใหญ่และสวยงาม แบ่งเป็น7ชั้น แต่ละชั้นมีลักษณะเป็นแอ่งน้ำสามารถเล่นน้ำได้ และยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติเอราวัณ ท่านจะเพลิดเพลินในการชื่นชมธรรมชาติ และได้ความรู้จากป้ายสื่อความหมาย เขื่อนศรีนครินทร์เป็นเขื่อนอเนกประสงค์ที่อำนวยประโยชน์ทั้งในด้านการชลประทาน การลดอุทกภัยในลุ่มแม่น้ำแม่กลอง รวมทั้งการผลิตกระแสไฟฟ้า การประมง และเหนือสันเขื่อนยังมีทิวทัศน์ที่สวยงาม เหมาะสำหรับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจได้แก่ ถ้ำสวรรค์ ถ้ำเนรมิต ถ้ำน้ำมุด ถ้ำพระปาง และน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น โบสถ์สแตนเลสณวัดปากลำขาแข้ง และพระพุทธรูปสแตนเลสหนึ่งเดียวในโลก ฉลุลายไทยวิจิตรงดงาม สร้างสรรค์จากแรงศรัทธาของประชาชน เป็นสถานที่ท่องเที่ยว unseen แห่งใหม่ในอำเภอศรีสวัสดิ์การไปชมโบสถ์นี้ต้องนั่งเรือหางยาวจากเขื่อนศรีนครินทร์ไปชมความงดงามของโบสถ์แห่งนี้ เพราะวัดตั้งอยู่บนเกาะกลางน้ำของเขื่อนศรีนครินทร์ไม่สามารถเดินทางด้วยพาหนะอย่างอื่น วัดพระแท่นดงรังวรวิหาร วัดแห่งนี้มีแท่นหินขนาดใหญ่ที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นพระแท่นศักดิ์สิทธิ์ที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันปรินิพพาน อีกทั้งยังเป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาททำจากไม้ขนาดใหญ่แห่งเดียวในประเทศไทย โบราณสถานบ้านดอนเจดีย์จากหลักฐานที่ขุดพบทำให้เชื่อว่าบริเวณนี้เคยเป็นสนามรบในการทำยุทธหัตถีสมัยกรุงศรีอยุธยา และห่างออกไปไม่ไกล คุณจะพบพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สร้างขึ้นไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานให้ปวงชนชาวไทยได้ถวายสักการะรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพระปรีชาสามารถได้รับชัยชนะในการทำสงครามยุทธหัตถี กาญจนบุรีเต็มไปด้วยประเพณีและวัฒนธรรมที่สั่งสมและสืบทอดมาช้านาน อาทิงานสัปดาห์สะพานแม่น้ำแควจะจัดขึ้นปลายเดือนพฤศจิกายนถึงต้นเดือนธันวาคม บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำแควเพื่อรำลึกถึงความสำคัญของการสร้างทางรถไฟสายมรณะ กาญจนบุรีมีสถานที่พักเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวอย่างเพียงพอ ตั้งแต่โรงแรมระดับมาตรฐาน รีสอร์ท และบ้านพักที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ ซึ่งมีบริการอย่างครบครัน มาสัมผัสความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ ณ ดินแดนประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่แห่งนี้ แคว้นโบราณ ด่านเจดีย์มณีเมืองกาญ สะพานข้ามแม่น้ำแคว แหล่งแร่น้ำตก จังหวัดกาญจนบุรี ยินดีต้อนรับ